ในห้องเรียนวิชาสุขศึกษานะคะของเด็กระดับชั้นประถมเนี่ยก็มีคำถามอยู่ข้อหนึ่งถามว่าอะไรคือสาเหตุหลักของการหย่าร้าง แล้วก็มีเด็กประถมคนหนึ่งในชั้นเนี่ยตอบว่าการแต่งงาน ก็ถูกของมันเนาะ แล้วทำไมคนถึงต้องแต่งงานกันด้วยอะแล้วทำไมคนที่เป็นแฟนกันแล้วถึงต้องหึงกันด้วย แล้วก่อนที่จะมาเป็นแฟนกันเนี่ยค่ะทำไมผู้ชายถึงต้องเป็นฝ่ายจีบผู้หญิงด้วยนะ
กูอยู่ของกูนิ่งๆแล้วมึงมาปิ๊งกูทำไม
ตอนจีบกันใหม่ๆเนี่ยจะให้ทำอะไรนะยอมทำให้ทุกอย่างเลย
วันเกิดต้องมีของขวัญทุกวันสำคัญต้องมีของฝากแค่กูเปรยว่าชอบมากๆโคตรลำบากก็หามาได้
แต่หลังจากพอเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย คนละเรื่องเลยเนาะ
อย่าหวังของขวัญหรูๆวันเกิดกูมึงยังจะชิ่ง บอกนัดเพื่อนมาเล่นวินนิ่งควายเผือกหน้าไม่อาย
จะตอบคำถามปัญหาโลกแตกพวกนี้ได้นะจะต้องย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ3ล้านกว่าปีที่แล้วอะค่ะไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อนะคะว่าการที่ผู้ชายเป็นฝ่ายจีบผู้หญิงก่อนการแต่งงานอารมณ์หึงการมีชู้หรือว่าการหย่าร้างเนี่ยจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นตอนที่บรรพบุรุษของเราตัดสินใจลุกขึ้นมาเดินสองขา ในวิดีโอนี้นะคะเราก็ยังให้หนังสือเรื่องเล่าจากร่างกายเป็นไกด์นำทางของเราในการเดินทางย้อนอดีตครั้งนี้ของเราอยู่ค่ะ สถานีต่อไปที่เราจะไปแวะชมกันนะคะอยู่ที่ทุ่งหญ้าสวรรณาในทวีปแอฟริกาเมื่อประมาณ6ล้านปีที่แล้ว เมื่อประมาณ6ล้านกว่าปีที่แล้วเนี่ยอากาศในทวีปแอฟริกาเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะแปรปรวนบรรพบุรุษของเราก็ยังเป็นลิงอยู่บนต้นไม้อยู่เลยค่ะมีอยู่ช่วงนึงนะคะที่อากาศมันเย็นลงแล้วก็มีความแห้งแล้งเกิดขึ้นพวกต้นไม้สูงๆแล้วก็ป่าทึบเนี่ยค่ะมันก็ค่อยๆหายไปแล้วก็กลายมาเป็นทุ่งหญ้าโล่งแทนบรรพบุรุษของเราที่สมัยนั้นยังเป็นลิงที่อาศัยอยู่บนต้นไม้อยู่เนี่ยค่ะก็มีทางเลือกอยู่ด้วยกัน2ทาง ทางแรกนะคะ ก็คือกลับเข้าป่าไปเหมือนเดิมซึ่งตอนนั้นเนี่ยป่าทึบอะค่ะมันเหลืออยู่น้อยมากแล้วก็หมายความว่าถ้าต้องกลับเข้าป่าไปคู่แข่งในการหาอาหารเนี่ยมันก็มีมากขึ้นส่วนทางเลือกที่2นะคะก็คือปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป บรรพบุรุษของเรานะคะก็เลยต้องเลือกที่จะลงจากต้นไม้มาแล้วก็มาอยู่บนพื้นแทนคำถามที่น่าสนใจนะคะที่คุณหมอได้เขียนเอาไว้ในเล่มนี้เนี่ยก็คือว่าทำไมพอเราลงจากต้นไม้มาแล้วเราถึงต้องเดินสองขามีญาติๆเราอีกตั้งหลายสายพันธุ์นะคะที่เขาก็เลือกลงมาจากต้นไม้เหมือนกันอย่างเช่นลิงกอริลลาหรือว่าลิงชิมแปนซีอะค่ะแต่ว่าญาติๆของเราพวกนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้ทั้งชีวิตของเขาเดินสองขานะก็เห็นจะมีแค่คนเราเนี่ยแหละค่ะที่หลังจากที่เราหัดเดินตั้งไข่แล้วเนี่ยเราก็ใช้เวลาตลอดชีวิตเลยเดินบนสองขานี้แสดงว่าการลุกขึ้นมาเดินสองขาเนี่ยมันน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างเนาะที่แบบมันเจ๋งมากอะถึงได้ทำให้พฤติกรรมนี้เนี่ยมันถูกเลือกขึ้นมา จริงๆแล้วมีอยู่หลายสมมติฐานมากเลยนะคะที่นักวิทยาศาสตร์เขาได้คิดขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาสนับสนุนพฤติกรรมนี้แต่ว่าในหนังสือเรื่องเล่าจากร่างกายนะคะคุณหมอชัชพลก็เลือกเอามาแค่ 2-3 อันที่เราคิดว่ามันน่าสนใจมากอย่างแรกเลยนะคะก็คือว่ามันเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานพอป่าทึบมันถูกเปลี่ยนมาเป็นทุ่งหญ้าที่โล่งแล้วเนี่ยคนเราก็ต้องใช้เวลาในการเดินพื้นมากขึ้นเนาะแล้วสมัยก่อนนะคะมันยังไม่มีซุปเปอร์มาร์เก็ตเหมือนทุกวันนี้การเข้าถึงแหล่งอาหารเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันสมัยนั้นนะคะเขาก็คงยังไม่ค่อยเข้าใจว่าอะไรคือการประหยัดพลังงานแต่พอเขาลุกขึ้นมาเดินสองขาแล้วเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามันหิวช้ากว่าเนาะพฤติกรรมนี้เนี่ยก็เลยถูกทำสืบทอดต่อมาเรื่อยๆเหตุผลที่2นะคะที่คนเราลุกขึ้นมาเดินสองขาเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันร้อนคุณผู้ชมลองนึกภาพตอนที่เราคลานสี่ขาดูนะแผ่นหลังของเราเนี่ยมันได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์เต็มๆเลยนึกออกไหมแล้วแถมช่วงอกกับช่วงหน้าท้องนะคะก็ยังได้รับไอร้อนจากพื้นดินอีกอารมณ์ประมาณว่าก็ไม่ได้อยากจะลุกขึ้นมาหรอกนะแต่แบบ ร้อนอะ และเหตุผลที่3นะคะที่คนลุกขึ้นมาเดินสองขาเนี่ยก็เพราะว่าพอเราใช้แค่ขาสองข้างในการเดินแล้วมือสองข้างของเราเนี่ยมันก็จะว่างขึ้นทีนี้ก็คงไม่ต้องถามกันเนาะว่าพอมือว่างแล้วมันดียังไงบรรพบุรุษของเรานะคะก็ได้มีการพัฒนาการใช้ทักษะของมือเนี่ยได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มจากการหยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะก็จะถนัดมากยิ่งขึ้นคว้าก้อนหินกิ่งไม้ขึ้นมาป้องกันตัวจากสัตว์ร้ายแล้วก็พัฒนาไปจนถึงขั้นที่สามารถที่จะผลิตอาวุธขึ้นมาใช้งานได้เองเลย แล้วก็การที่เราลุกขึ้นมาเดินสองขาเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์โฮโมเซเปียนหรือว่ามนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยเป็นสปีชีส์เดียวนะคะที่สามารถมีทักษะในการใช้มือและนิ้วได้ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเลยลองสังเกตดูก็ได้นะคะว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่นอีกแล้วเนาะที่จะสามารถเล่นกีตาร์ดีดเปียโนวาดรูประบายสีถักทอได้เหมือนกับคนเราทุกวันนี้อย่างที่เคยพูดเอาไว้นะคะว่าไอ้ทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยมันดำเนินไปอย่างแบบไม่มีแบบแผนไม่ได้วางแผนมาก่อนว่าเดี๋ยวจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันเป็นการรับมือกับปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็เอาของเดิมที่มีอยู่เนี่ยมารีไซเคิลนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปในสัตว์สี่เท้าทั่วไปแน่นอนว่ามันวิ่งเร็วกว่าคนเราอยู่แล้ว แล้วกล้ามเนื้อส่วนที่ช่วยให้มันวิ่งเร็วเนี้ยค่ะก็มีส่วนที่ช่วยในการควบคุมระบบการหายใจของพวกมันเหมือนกันพูดง่ายๆนะคะก็เหมือนกับว่ามีกล้ามเนื้อแค่ชุดเดียวแต่ว่ามีหน้าที่2อย่างเหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวคือสามารถวิ่งเร็วด้วยแล้วก็หายใจทันด้วยดูอย่างคนเราดิคะถ้าไปวิ่งมาเร็วๆเนี่ยนะเราจะแบบเหนื่อยมากอะจนหายใจไม่ทันเลยที่มันเป็นแบบนี้ค่ะก็เพราะว่าหลังจากที่เราลุกขึ้นมาเดินแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีกล้ามเนื้อกระบังลมแล้วก็กล้ามเนื้อซี่โครงขึ้นมาเพื่อช่วยในการหายใจโดยเฉพาะเลยค่ะสิ่งที่น่ามหัศจรรย์อะมันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือในอีกประมาณ 6-7 ล้านปีถัดมาเนี่ยค่ะพอกล้ามเนื้อส่วนที่ช่วยในการเคลื่อนไหวเนี่ยมันไม่ได้ไปขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อส่วนที่ช่วยในการหายใจอีกต่อไปแล้วสมองของเราก็ได้มีการพัฒนาจนถึงขั้นที่ว่าเราสามารถที่จะมีการส่งสัญญาณสื่อสารกันด้วยวิธีการที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นซึ่งก็คือการควบคุมลมหายใจแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะเปล่งเสียงออกมาได้เป็นจังหวะและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการสื่อสารด้วยการพูดของคนค่ะ ขนลุกเลยปะ แล้วความวุ่นวายนะคะ มันก็เริ่มเกิดขึ้นจากตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่าการลุกขึ้นมาเดินสองขาเนี่ยแหละค่ะ ถึงได้มีปัญหาทำให้ผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถที่จะคลอดลูกเองได้ ในวิดีโอถัดไปนะคะ ไฟจะมาเล่าต่อถึงเรื่องที่ว่าทำไมคนเราถึงเป็นแค่สายพันธุ์เดียวที่ไม่สามารถคลอดลูกเองได้ แล้วทำไมเด็กทารกที่เพิ่งคลอดออกมาเนี่ยถึงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย ธรรมชาติมีเหตุผลอะไรอะคะที่ทำให้ทารกของสายพันธุ์ที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างคนเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้แม้กระทั่งผงกหัวขึ้นมาเอง เรามาหาคำตอบได้ต่อนะคะ จากหนังสือเรื่องเล่าจากร่างกายในวิดีโอถัดไปค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์ได้นะคะ โดยการกดไลค์ที่แฟนเพจ Facebook/BookWormTellStory แล้วอย่าลืม subscribe ใน YouTube Channel BookWorm tellstory นะคะ
Ba-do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 -boo. Ba-da-da-da-ba-da-ba. Ba-da-wee.